กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้ท่อมีสามดาวสิพาท่านผู้ชม ไปหาคุณแม่ฟอร์ดเนาะค่ะเนาะก็เป็นเรื่องบังเอิญค่ะท่านผู้ชม คุณแม่ฟอร์ดนั้นผ่านมาพอดีค่ะท่านผู้ชม ก็เลยมาเล่าสู่ฟังว่ามีพระอาจารย์นั้นมาจากประเทศอินเดีย เพิ่นให้เลขนี่เพิ่นสิให้ห้างวด เพิ่นบอกงวดที่แล้วนั่นหกสองค่ะท่านผู้ชมหกสองเข้าจังๆงวดนี้เพิ่นก็มาบอกอีกแล้วค่ะสามโตวจะเป็นเลขดีเลขเด็ดอะไรก็ไปรับชมกับคุณแม่ฟอร์ดพร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทอมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ไปจำศีลบ่ครับ
ไปอะไร
ไปประเทศอีหยังอินเดีย
ประเทศอินเดียน่ะ
โอ้ครับ
เออเพิ่นกำลังให้งวดนี้งวดที่สอง
โอ้
ให้สี่ห้าศูนย์สี่ข้างบนข้างล่างกับศูนย์สองหามกลับ
ห้าศูนย์สี่ข้างบน ข้างล่างเนี้ยก่อนคะ
ศูนย์สอง
ศูนย์สอง
พระพระเพิ่นอยู่ไสครับตอนนี้
พระอาจารย์ไม่ได้ใส่ดอกคนขายผลไม้เพิ่นมาบอกมื้อเช้านี่
โอ้คนขายผลไม้ ครับ
บอกเพิ่นว่านี่ให้งวดที่สอง
อิหยังก่อนครับโอ้ผมมาบ่ทันบอกไม่เลย
บอกพอแล้ว
ครับผม พอดีเพิ่นผ่านมาแต่ตรงหน้า
พิแต่บ่เปิดหน้านะเดี๋ยวนี้
เพิ่นมาแต่ตรงหน้าครับเพิ่นเพิ่นว่าให้
โอ้
ถ่ายอยู่ไกลๆเพิ่นอายหน้า
ตัวไหนก่อนเป็นจังไดก็เอาบอกสู่ผมฟังแหน่ว่าผมก็มาได้ยินเนาะ
มาเข้าห่มซะก่อนครับ มาเข้าห่มซะก่อน
เอาบ่บ่เอา
เอาพี่ครับ
ผมก็อยู่ต้นแดดได้คือกันมาจังไดก่อน
แนวแนวอยากได้เลขนี่แล้วเนาะ
จบแล้วโอ้ย
บอกสู่ฟังแหน่ก็พอได้ยินอยู่เมื่อกี้
เออเว้าสู่พอเทืองฟังนะครับ
ที่พอได้ยิน
บอกแล้วฟังนี่เราให้มาได้
บอกแล้ว
เอออาจารย์มันมาข่อยสิหนีก่อน
อ้าวสิพาไปไสเดี๋ยวนี้
ไปขอเขาพันปนหมูเจ้าตัวก่อน
อ้าวบัดหาบัดหางวดนี้ถือกเอาเฮาสิไปนำเพิ่นอยู่ไสนี่ครับ
โอ้ยนำมาได้แล้วไปจะไทยหน้า
ฮะ
นำมันมาได้มันมาหาขายผลไม้
ว่าจะถือกับไปหาเพิ่นกับหูบ้านเพิ่นอยู่
เนาะป้าเนาะ
จ้า
ว่าแสดงว่าป้าบังออนฮู้บ่ยากก็สั่นคันมันเข้าปั๊บ
หมู่บ้านเพิ่นอยู่
พาป้าบังออนไปเลยครับ ผมไปหาเพิ่นเนาะ
จ้า
ไปนำฮอดสำนักสงฆ์ไปเลย
เป็นนายฮอดหมอง
บ้าน
เพิ่นว่าเพิ่นสิให้จักงวดก่อนนะคะ
หาง
หางวดจ้า
ให้หางวด
จ้า
อ๋อเพิ่นมาแต่ไสก่อนนะคะ
คนคนที่บอกเลขกันบ่
ค่ะ
เพิ่นอยู่กันนอนวิจัยเพิ่นมาขายผลไม้
ขายผลไม้
โอ้
หมอเช้า
เพิ่นมาขายผลไม้
เออพระเนี่ยจักมาแต่
แต่ว่าพระจักมาแต่ไสบ่ฮู้แต่ว่า แต่ว่าเพิ่นบอกมาจังซั่น
แต่ว่าเพิ่นเพิ่นเที่ยงต้องมั่นใจว่าเพิ่นต้องฮู้เนาะว่าพระอยู่ไสเนาะเพราะว่าอาจารย์สิฮู้จักจังได๋ว่าเพิ่นสิให้หางวด
ให้หางวด
แม่น
งวดงวดที่แล้วนั้นได้หกสอง
แม่นจ้ะ
งวดนี้งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกเจ็ด
ต้องไปถามอีนาง
เนี่ย
ขายบักใหม่จักจะฮู้ว่าพระองค์นี้
ค่ะ
มาแต่ไส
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 แม่นความคุณ
เพิ่นบอกตัวใดก่อนนะคะ คุณป่าบางอ่อน
กะว่ามัน
ย้ำให้ เอฟ ซี ฟังหน่อยค่ะ
เพิ่นบอกอัน ห้าศูนย์สี่กับศูนย์สองจ้ะ
ห้าศูนย์สี่ศูนย์สอง
ค่ะ ห้าศูนย์สี่กับศูนย์สอง
เป็นคลิปเรียวๆครับผมท่านผู้ชมบ่ได้ตั้งใจที่จะตั้งทายนะมีคนหนึ่งเพิ่นซื้อหยังก็ป่าให้เพิ่นมาน่ะเนาะ
ค่ะ
แม่ฟอร์ด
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 อ๋อน่ะพอร์ตแม่พอร์ตนี่
แม่ฟอร์ด
ครับ
ล่ะนะครับผมเนาะเพิ่นมาตั้งแต่
ค่ะ
จ้ะ
แต่ค่ายมาแต่ตรงแต่หน้านี่ล่ะครับผมเพิ่นก็เลยฮ้องบอกเห็นพวกบ่เที่ยงมาขอ
ค่ะเป็นห้องถามห้องบอกค่ะ
ตัวเลขนำป้าบังออนเนาะก็เลยฮ้องบอกว่าโอ้ยพระธุดงค์เพิ่นเอามาให้คนขายผลไม้มาเว้าสู่เพิ่นฟังต่อว่างวดก่อนให้หกสองเข้าเต็มๆแต่ว่าสิให้ห้างวดก่อนจะไปแสวงบุญทั้งประเทศอินเดียเนาะครับผมเนาะเพิ่นจักเดือนจังได๋ล่ะเพิ่นเที่ยงก็คิดว่าไปแสวงบุญนั่นน่ะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
งวดนี้เพิ่นให้เป็นห้าศูนย์สี่กับศูนย์สอง
ศูนย์สองค่ะ
อ่ะไปมักลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะว่าแอมเนาะ
ขอบคุณค่ะคุณป้าบังออนขอบคุณ
คันถือ
ครับ
ค่ะ
คันถืองวดนี้
ผม
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของคุณแม่ฟอร์ดค่ะท่านผู้ชมพระธุดงค์มาบอกนะคะเนาะมาจากประเทศอินเดียว่าจะให้หางวดซ้อนค่ะท่านผู้ชมงวดนี้เป็นงวดที่สองบอกห้าศูนย์สี่ศูนย์สองห้าศูนย์สี่ศูนย์สองค่ะท่านผู้ชมขอให้มีโชคมีลาภประจำงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกเจ็ดค่ะท่านผู้ชมก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชมพอมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมเมืองของดีกระเบาแอมละทงกันเลยค่ะ
บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิริพีกเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐาน ให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมมาทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบัวล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเราสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นละครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ